クリスティーナさんが来たからには安心だぞ。享楽の宴の盛り上げ方は心得ている。
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Princess Connect Redrive วันนี้ตอนช่วงบ่าย ทางเกม Princess Connect Redrive ได้มีกิจกรรมใหม่ นั่นก็คือ Twilight Breaker และเพื่อนใหม่ของเราที่เข้าเกมมาก็คือ Christina ซึ่งเป็นตัวละครจาก Princess Fest ที่หลายๆคนรอคอย แล้วก็เป็นตัวละคร Princess ที่จะมาสั่นคลอนใน arena เราด้วย ตัวคริสติน่านั้นเป็นตัวละคร Princess Fest ตัวแรกของเซิร์ฟไทยเรา แล้วก็ผมแนะนำเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าควรมีหรือไม่ ผมแนะนำว่าให้มี เพราะว่า นางเป็นตัวละคร Princess Fest ที่แข็งแกร่งมาก ควรมีเอาไว้ใน ไอ ดี อย่างน้อยหนึ่งตัว ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่คิดจะไปเปิดตอนนี้เปิดอนาคตก็สู้ๆกันแล้วกัน ไปเปิดแบบ rate ร่วมเอา ต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคริสติน่าไม่ใช่ตัวละคร limited แต่เป็นตัวละครในตู้ Princess Fest เท่านั้น และตัวละครที่มาจากตู้ Princess Fest ทุกตัวนั้นแข็งแกร่งมาก แข็งแกร่งกว่าตัวละครปกติด้วยซ้ำอ่ะ เรานอกเรื่องมาเยอะแล้ว ไปเปิดกาชากันเถอะ ตอนนี้ผมก็ฟาร์มตั๋วฟรีเอาไว้หกใบ แล้วก็มีเพชรอยู่ประมาณ สองหมื่นแปดพัน บวก โดยเราจะเปิดกันแบบทุกทีคือ เปิดตั๋วฟรีทีละครั้งจนกว่าจะได้บัตรทอง แล้วถ้าเกิดว่าเปิดเจอ เปิดเจอบัตรทองปุ๊บ เราจะหยุดทันที แล้วก็ไปกดแบบสิบครั้งกัน อ่ะ มาเริ่มกันครั้งแรก ตอนนี้ Princess Connect ที่ได้ผมก็เกลือมาหลายตัวแล้ว เพราะงั้น ส่วนมากตอนนี้ก็มีแต่ตัวละครฟรีที่ได้มาจากกิจกรรมส่วนใหญ่ อืม ตัวแรกมาไม่ขึ้นทองเลย ไป เงียบ เฮ้ย บัตรทองแล้ว โอ้โห อย่างเร็ว โอเค เริ่มมีลุ้นละ ไป สิบครั้ง อื้อหือ ไม่คิดจะลุ้งหน่อย สงสัยพักนี้ผม เฮ้ย โห มี เฮ้ย โอ้โห บัตรลุ้งสองใบ อีกำลังจะบอกอยู่เลยว่าพักนี้ยิ่งไม่ค่อยมีดวง โอ้โห ชิซึรุ ควรดีใจไหมเนี่ย เอายังมีอีกใบ โอ้โหซูซูเมะยังเยอะ อะไรเนี่ย มาโฮะ ควรดีใจไหมเนี่ย โอ้เกลือสุดๆ ไม่เอา ไม่อยากได้เศษ ไม่อยากได้เศษผลึกเทพธิดา อืม ไม่คิดจะลุ้งเลย
素敵な仲間が増えますよ。
อืม ไม่ ไม่ลุ้งขอทองหน่อย โอ้โห ไป ยาวๆ เฮ้ย ไม่อยากล้างตู้นะ
素敵な仲間が増えますよ。
อือหือ เฮ้ย ทองว่ะ ก็เนื่องจากไม่ใช่ limited rate ออกก็ง่ายขึ้นหน่อย แถมเป็นตัวละครที่ rate ออกขึ้นเพิ่มขึ้นสองเท่าด้วย ไป โหม ไม่คิดจะลุ้นให้เลย เฮ้ย โห ใบลุงเฮ้ย เฮ้ย วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ได้สามดาวมาถึงสองตัว เฮ้ย ต่อไปมาแล้วคริสติน่า เคียวกะ เอาแล้วไง ฮิโอริ มิโซงิ อาโออี เล อาโออี ไม่ โอโมนิก้า น้ำตาจะไหล ทิวริ ก็ นับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้มันมืดแล้ว เพราะงั้นผมอาจจะไม่ได้ตะโกนนะครับ ก็ แซะ
素敵な仲間が増えますよ。
พี่จะเกลือจริงอ่ะ เฮ้ย บัตรทอง พี่ มีลุ้นแล้ว ขอละ อย่าเสียเพชรไปมากกว่านี้เลย ชึบ ผมไม่คิดจะลุ้งแฮะ
素敵な仲間が増えますよ。
รู้สึกเหมือนสัมผัสได้ถึงลางเข้า เฮ้ย ไม่มีลุ้งเลย อื้อหือ ข้ามเลย ไม่มีลุ้ง เดี๋ยวคลิปจะยืด แม่เงินมาเชียว เฮ้ย เกลือไม่ต่างจาก limited เลยแฮะ เปิดทีละครั้งต่อเนื่องเลย
素敵な仲間が増えますよ。
ไม่ลุงก็ต้องทองเหรอวะ ไม่เกิน เพชรจะหมดแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
เหลือให้ตัวอื่นบ้าง อยากไปเปิดน้องโคโกโรต่อ น้องโคกอะ แต่เดี๋ยวพอน้องโคกกับซาเลนมาก็จะไม่มีเพชรเหลือ เอาอีกแล้ว
素敵な仲間が増えますよ。
เฮ้ย เราเกลือจัดแฮะ เฮ้ย ท่านคริสติน่าออกมาเถอะ
素敵な仲間が増えますよ。
โอ้โห ถ้าขนาดนี้ไม่ออก งั้นสิบครั้งไปก่อนกันแล้วกัน
素敵な仲間が増えますよ。
ทำไมมันเงียบแปลกๆแฮะ บรรยากาศไม่เป็นใจ มันทองหมดเลย ไปต่อเนื่อง เฮ้ย มีโหลดอย่างนี้ ตัวละครใหม่มาเฮ้ย โอ้โห ลุงข้างหน้ามาแล้ว
おめでとうございます。
มีลุงหนึ่งใบ โอ้ ใบเดียวเอง ต้องลุ้นแล้วว่าต้องเป็นคริสติน่าร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เฮ้ย background อย่างนี้ ใช่แน่ๆ คริสติน่าแน่นอน
よし、
คริสติน่า
お主を
โอ้โหหน้าตา
わらわの眷属にしてやろう。
หน้าตามาเป็นโลลิ
光栄だと思うがよいぞ。
โลลิถูกกฎหมายที่สามารถแปลงเป็นผู้ใหญ่ได้ ไม่เอาสิ แม่มาสำนักเดียวกันเลย เฮ้ย มีโหลดอีก อีครั้งนี้ขอตัวใหม่
素敵な仲間が増えますよ。
ก็ ถ้าเกิดไม่นับคริสติน่าตัวเมื่อกี้ก็ ตอนนี้ผมเหลือตัวละครที่ยังไม่ได้อีกประมาณหกตัว ข้ามไปเลย มีตัวใหม่อยู่จำได้ นี่ตัวใหม่ เฮ้ย มาเหอะ ไม่ออกแน่นอน ไม่ต้องลุ้นเลย เอ่อ เหมือนโดนฆ่าทางอ้อม อือหือ แม่ ไม่อยากให้คลิปมันนาน อื้อหือ สงสัยได้ไปขายเกลือแล้ว ไม่เอาสิ แม่ สีเงิน เป็นสีที่ไม่ถูกใจจอร์ด สงบใจแป๊บ ต้องมาแหละจังหวะนี้ เฮ้ยมันไม่คิดจะทองเลยเฮ้ย สงสัยเปิดแบบหนึ่งครั้งจะเริ่มจะไม่ได้เรื่องแล้ว เฮ้ยทันคริสติน่าเฮ้ยโหลดอย่างนี้มา อย่าให้ต้องเกี้ยงเลย ไปลุง เฮ้ยตอนนี้เราเหลือ เราเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัวแล้วที่ยังไม่ได้ ต้องมาแล้วคริสติน่า อือหือลุ้น วินาทีเฮ้ย background อย่างนี้ใช่แน่นอน ใช่ มันใช่แล้วดีมาแล้ว
クリスティーナさんが来たからには安心だぞ。
แฮ่
享楽の宴の盛り上げ方は心得ている。
ใครที่รู้นี่ค่าเกลืออยู่อะ คงจะเสียใจสินะ ตอนนี้นางเลือกที่จะมาอยู่กับผมแล้ว คอยอย่างชั่วจากเพชรที่สะสมมาเกือบสามหมื่นเหลือเพียงแค่หนึ่งหมื่นกว่าๆดีใจไหมเนี่ย ก็
特定の条件を達成すると
ไม่ได้แย่ไม่ถึงกับล้าง
報酬がもらえますよ。頑張りましょう。
เกือบทุกตัวที่ผมเล่นมาล้างตู้หมดเลย อืม แป๊บนะ น้องคิดน้องคิด อันนี้ อ่าโดยส่วนตัวคริสติน่าผมผม จะไปถึงแรงเก้าก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยอัพไปถึงแรงสิบทีหลัง ก็ส่วนดาว แนะนำว่าคริสติน่าเป็นแท้งหลักเพราะงั้นอัพไปถึงห้าดาวเลย อันนี้ skill ของนาง Number Avalon ทำ damage กายภาพใส่คู่ต่อสู้หนึ่งตัว แล้วก็ ถ้าเกิดนางอ่ะ ใช้ ulti ไปแล้วอ่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งโจมตีมาภายในสี่วิอ่ะนางจะไม่โดนการโจมตีทั้งหมดเลย แต่ไม่แน่ใจนะว่าตัวเวทนี่จะโดนเปล่าเวท เวทน่าจะหลบไม่พ้นถ้าโดนการโจมตีเวท น่าใช่ อันนี้ไงหลบการโจมตีกายภาพ อ่ะ Overlay นี่ skill ที่ทำให้นางเขาบอกได้เลยว่าฟื้นฟู ulti เร็วขึ้น เพิ่มพลังโจมตีกายภาพตนเองปานกลาง แล้วก็ฟื้นฟู H ฟื้นฟู H ฟื้นฟู ที พี เล็กน้อย โอ้โห จะมา เอช พี เลย แล้วก็นี่ skill นี้ทำ damage กายภาพปานกลางใส่ศัตรูตนหน้าหนึ่งตัว แล้วก็ลดพลังป้องกันกายภาพ นอกจากจะเป็นแทงแล้วก็สามารถลดเกราะได้ด้วย แล้วก็เมื่อเริ่มต้นการโจมตี ก็ skill ทั่วไปเลย เพิ่มพลังโจมตีกายภาพตัวเอง skill ของแทงทุกตัว อ่ะ เริ่มเริ่มการอัพก่อน อ่ะ ในที่สุดก็ rank เก้าสักที เพชรที่เหลือแทนที่จะไปเปิดกาชา เอามานั่งเปิดหา stamina โอ้ในเรื่องตัวละครปลดแล้ว กิจกรรมผมก็ยังไม่ลงเลยนะ ผมก็ไม่แน่ใจเรื่องกิจกรรมเหมือนกัน แต่น่า น่าจะเหมือนปกติคือ น่าจะลงบอสห้าครั้งเหมือนเดิมมั้ง ไม่แน่ใจ
อ่าไหนๆเราก็ได้ของแล้วขอลองของหน่อยได้เพื่อนใหม่มาแล้วต้องลองใช้เวลเจ็ดเจ็ดเองโอ้โหโคตรอนาถเลยของหมด เมื่อเช้าผมใช้อัพตัวอื่นไปหมดเลยอันนี้ แล้วพอน้อง Christina เขาใช้ ulti เออ ก็รับไม่ไหวอยู่ดีแล้วก็ตาย อันนี้เขาเรียกว่าไม่ควรลองของ ตัวเดียวจะไปสู้ไงอยู่แล้วทีมน่าจะประมาณนี้ได้อ่าเราสังเกต skill ถีบของน้อง Christina จะทำการลดไอ้นั่นด้วยนะ ลดก่อนเล็กน้อยลดก่อนอีกฝ่ายหนึ่งตอนที่นางถีบถ้าถ้าใครสังเกตอะน้อง Christina เออไม่น่าเอาคาเรนมาเลยโอเคอัตราฮิตของ Christina คือร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นติด critical แน่นอนแหมเลเวลน้องคิดยังไม่สูงผมก็ลืมไป เอาคิดมาลงหนึ่งหนึ่งโอ้โห fail ไปนิดหนึ่งลืมลืมเรื่องเลเวล
ライブ大成功。皆さんお疲れ。集めてき。早速。
ก็ งั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวเรื่องกิจกรรมกิจกรรมนี้ก็แล้วกันพร้อมกับรีวิวคริสติน่าไปด้วยเลย
いかがでしイベントクですが。
คลิปก็น่าจะลงพรุ่งนี้แหละ
お疲れ様です。
ก็สำหรับวันนี้
今夜の宮子は
คงต้องขอตัวไป
きっと生きていた時より輝いてるの。
ขอตัวลาไปก่อน เออ เพชร
お前とのハロウィン、
ผ่านจาก patch นี้ไปเหลือแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งต้องไปฟาร์มเพิ่มแล้ว
宮子の大切な思い出にするの。
ก็คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะอัพคริสติน่าให้ตันไปเลย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ